โมโม วันนี้เราก็จะมาสอนทำ skin กันนะ ถือดาบได้ ชึบ กดลูกศรด้านซ้าย กดไป กดไปด้านไหนก็ได้ กด กดยากจัง นี่คือ skin ของผม ชาร์ดอัพ ชาร์ดอัพ เอาดาบกัน จะเห็นใช่ไหม ดาบไม้ครับแบบนี้ ชึบ นี่สามารถเลือกได้ นี่แบบนี้ เป็นเลือกดาบไดมอนด์ดีกว่า แบบนี้ นี่กดไปที่รูปมือแล้วก็ถือแบบนี้ เสร็จแล้ว แบบนี้เลย วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะ ขอลาไปก่อน ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ บาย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  บายบาย